สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมปุ๋ย ชาแนล นะครับ วันนี้เรามานี่เนาะเขาเอิ้นหยังวะ สถานอิหยังสถานแสดงสัตว์น้ำอิหยังแหละพี่น้อง อ่านบ่ถูกเนาะ <laughs> อันนี้เป็นคลิปที่สามเนาะที่เรามาระยองในมื้อนี้เนาะ คลิปที่สามเบิ่งน้ำทะเลมันลดพี่น้อง แห้งจนว่า นึกว่าน้ำบก น้ำทะเลมันลงมั้งช่วงนี้ช่วงเช้าหรือว่าจั่งใดมันขึ้นยามใดเบิ่งข้างๆอะทะเลมันบกลงอะมีคนไปหาหอยหาปูอยู่นี่มาคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือที่ใหม่ นี่ก็มาบองกันนี้เนาะมันจะเป็นแบบลงไปเป็นอุโมงค์ไหมพี่น้องมันจะเป็นแบบปลาหยังเขาขังไว้ในเป็นตู้กระจกอะนะแต่เขาเอิ้นอิหยังแหละเป็นตู้กระจกสถานอิหยังสถานแสดงสัตว์น้ำอิหยังนี่แหละจังหวัดระยองเนาะอืมแล้วสิเข้าเบิ่งอยู่ข้างในพุ่นแหละมันสิเป็นอย่างนี้เป็นปลาเป็นหยังเป็นตู้กระจกแล้วสิเป็นอุโมงค์ลงไปเบิ่งเบิ่งเต่าตัวใหญ่คักหลายพี่น้องทางเข้าเลยนี่อยู่ข้างในแฮ่งเห็นใหญ่กว่านี้อันนี้คือทางเข้าก่อนที่เข้าเนาะนี่คนหลายแฮงอันนี้มันประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วคนหลั่งโอ้ยหลายคักพี่น้องคนพากันมาเป็นรถทัวร์เข้ามาเที่ยวมาเบิ่งเนาะอันนี้เข้ามาข้างในแล้วบรรยากาศภายข้างในคนก็กำลังหลั่งมาเนาะพี่น้องสิประมาณนี้แล้วกำลังทยอยทยอยมาคนก็ได้นี่มันสิเป็นตู้แบบนี้แหละที่มีปลาขังไว้ข้างในปลามีจักปลาหลายอย่างหลายแนวปลาสารพัดปลาพี่น้องมันจะเป็นอุโมงค์เข้าไปเนาะมันจะมีเสียค่าเข้าพร้อมคนละสามสิบบาทนั่นแหละพี่น้องค่าเข้าไปเบิ่งเนาะต่อคนคนละสามสิบบาทโอ้คนหลายจนว่ามาก็ได้แต่ละมือบ่แม่นน้อยๆแล้วนี่แต่นี่เบิ่งคนรอต่อคิวอ่ะชื่อชื่อบัตรเข้าเนาะคนละสามสิบมันจะเป็นตู้จังซี่แหละเขาจะเอาปลาไว้ข้างในแล้วมันจะเป็นลงเบิ่งข้างล่างเนาะมันจะเป็นอุโมงค์ลงข้างล่างอืมตอนนี้เรากำลังซื้อปี้อยู่เนาะว่าซื้อบัตรเข้าแหละกำลังถ่ายอยู่ก็ไปซื้อแล้วตอนนี้เราก็สิเข้าไปข้างในไปแล้วนี่บรรยากาศคนก็กำลังหลั่งมาพี่น้องกำลังหลายเนาะสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะนี่เราสิเข้าไปข้างในหมดเลยนี่ตอนนี้เรากำลังย่างเข้าเนาะย่างเข้าย่างเข้าคนก็หลายแน่แล้วเนาะแออัดต่อคิวกันเข้ามาเลยอะย่างเข้ามาเรื่อยๆนี่มันสิเป็นตู้จังซี่เนาะตู้แล้วก็เฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องเพื่อให้เราเบิ่งปลาเนาะมันสิมีหลายอย่างแนวแนวแห่งปลาก็หลายนี่ปลาก็มีแต่ปลางามๆพี่น้อง เอามาต้มส้มนี่คือสิแซ่บ <laughs> ปลาเขาเลี้ยงที่มาต้มส้มเบิ่งบรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่สามเนาะที่เฮามาระยอง นี่เบิ่งปลาหลายก็เฮ็ดงามแฮง เป็นขังเป็นตู้เป็นตู้ไว้แล้วก็ให้คนเขามาเบิ่งเนาะ ใจหินใจหยังน้ำน้ำใส ก็เฮ็ดจังซี่คนก็ไปเบิ่งเขาก็ได้เงินย้อนนี่ มีฮอกกุ้งอันนี้กุ้งหยังกุ้งล็อบล็อบเตอร์บ่เขาเอิ้น <laughs> กุ้งมังกร อืมนี่สองโต เอาไปซาชิมิเด้เนาะ <laughs> คือสิแซ่บ เบิ่งว่าปลาอุ้ย เขาขังแล้วมันลอยจังซี่แล้วเนี่ย เป็นตู้เป็นตู้เนาะเขามาเบิ่ง มันสิมีลงข้างล่างอีกเดี๋ยวสิพาไปเล่นเลาะไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งบรรยากาศไปเนาะแต่ไหนก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเลย อืมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องก่อนจะฮอดทางลงเนาะอันนี้คือแบบทางข้างบนอยู่เนาะยังไม่ได้ลงฮอดข้างล่าง ขนาดข้างบนก็ยังปลาไปขนาดนี้แหละเขาให้เป็นตู้เป็นตู้ไว้บางด้วยนะ จักก็ยังมีหอกก็เฮ็ดงามแฮงสลอกสลาย โอ้ปลา อันนี้ปลาอหย่างปลากระพงบ่ <laughs> นี่คือปลากระพงนี่พี่น้อง <laughs> ปลาอหย่างนี่วาย บ้านเฮาเอิ้นปลาอหย่างน้อนี่ โตแปะๆนี่ปลาขับของบ่ <laughs> นี่ คือปลาปลาอีเปอนี่ <laughs> ปลาอีเปอว่าซะ <laughs> เบิ่งปลากระพงใหญ่มันอ้าปากมาเลย อืม สิพาลงไปเบิ่งปลาใหญ่บ่ปลาใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่นี่ ปลาเข็งใหญ่ บ้านเฮาเอิ้นปลาเข็งเนาะ <laughs> จะอยู่เขาเอิ้นอิหยัง ปลาหมอปลาหมอบ่ใหญ่แฮงพี่น้องปลานี่เบิ่งในกล้องบ่ใหญ่ปานใดเด้ตัวจริงนี่โอ้โห ใหญ่กว่าคนน่ะ จากปลาจริงปลาปลอมแล้วเบิ่งคือมันบ่ได้ว่ายนี่มันลอยแบบนี้ ตัวบักใหญ่เลยปลาเข็ง <laughs> คือปลาเข็งนี่แหละว่าปลาเข็งจังได๋เนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นปลาเข็งแล้วจังซี่ ปลาตัวใหญ่แหละปิ้งกินกับตำบักถั่วเด้พี่น้องคือสิคักว่ะ เบิ่งใหญ่แฮง คนคนหนึ่งอ่ะ เบิ่งเบิ่งในกล้องคือสิบ่ใหญ่แต่ตัวจริงนี่ปาด กอดจนสิบ่หุ้มอ่ะเบิ่งอ่ะ ปลาหยังปลาเข็งนี่แหละอืมบ้านเฮาเอิ้นปลาเข็งเนาะ แล้วผู้เขาก็เอิ้นปลาหมอปลาหมอ ปลาแผดปลาหมอเนี่ยเบิ่งอ่ะท้องอ่ะปลาโต มันสิชนกันแล้วเนาะ ปีกกินกับตำบักถั่วเด้คือสินัวคักเนาะพี่น้องใส่เกลือหลายๆ ออกมาแล้ว น้ำลายไหล <laughs> เห็นปลาเขาเลยอยากปิ้งกินกับตำบักถั่วว่า ปิ้งหมดนะสิจักคนสิกินหมด สิบคนก็สิหมดบ่ล่ะเจ้าเบิ่งนี่มันสิเป็นตู้กระจกไว้นี่เนาะเข้ามา จองใต้ ก็เฮ็ดได้ดีแฮงงามมึงปลาตัวใหญ่จนว่า ปลาเนาะตอนทางเข้าอันนี้เขาลงฮอดข้างล่างเนาะจะเป็นอุโมงค์ เขาสิเฮ็ดเป็นตู้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ อืมปลาก็หลายมีทุกแบบทุกวัยมีทุกเพศทุกปลากันเนาะ มีหลายอย่างหลายแนวปลา จักปลาหยังแต่ปลาหยังน่ะบ่รู้จักชื่อมัน จักเขาเอิ้นปลาหยังดอก อืม บรรยากาศคนก็กำลังสิหลั่งเข้ามากำลังสิหลายพี่น้อง คนก็ต่อคิวกันเข้ามาอยู่ช่วงนี้ เราก็ลงมาก่อนนะมึงปลานิลเนี่ย แม่นบ่ล่ะปลานิล <laughs> นี่คือปลานิลเนี่ยพี่น้องปลานิลนั่นแหละเนาะอืม ปลาหยังปลานิลก็มาเลี้ยงบ่นี่ บ้านเฮาเอิ้นปลานิลแล้วนี่ มาก้อยเบิ่งเด้เนาะ บีบใส่หมักหมูแดงไว้ นี่ อันนี้ปลาหยังวะ เบิ่งข้างหน้าจะคือปลาขอนี่ ปลาหยังบ่จักชื่อดอกพี่น้อง <laughs> อ่ามันสิคือปลาบูคือปลาหยังบ่นี่จ๊ะ อืม ลอยว่ายว่ายว่ายอยู่นี่ มีหลายปลาแฮงแต่บ่รู้จักชื่อปลาเนาะ ก็มาเบิ่งซื่อๆดอกบอกก็บ่ถูกเนาะจักปลาหยังแต่ปลาหยังคนก็หลายเนาะทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่ามา พากันมาเบิ่ง บรรยากาศ มื้อนี้ก็พามาระยองเนาะก็มา สิละมาหาเลาะเบิ่งจังซี่แหละเนาะบ่อนใดบ่เคยเห็นก็มาหาเบิ่ง ดันดนมาเทื่อพี่น้อง มีซุอย่างซุแนว หอยพวกหอยพวกหยังหอยงามๆเขาเบิ่งเขาเปลือกมันเขาใส่ตู้ไว้เก็บใส่ตู้ไว้เนาะ หอยหน่วยใหญ่ๆที่บ่เคยเห็นหอยหายากจังซั่น เขาเก็บใส่ตู้ไว้โชว์ อืมสิมีหอกปลาปลอมแขวนไว้อยู่ สิพาเบิ่งเต่าใหญ่พี่น้องนี่เต่าที่เห็นข้างบนเมื่อกี้เนาะใหญ่คักแฮงเต่านี่เบิ่งหน่อย เบิ่งในกล้องนี่บ่ใหญ่นี่คนขึ้นขี่ได้อ่ะเบิ่ง จักเขาเอิ้นเต่าหรือว่าอิหยังเนาะปลาผาหรือว่าเต่านี่แหละอาจสิเป็นเต่าแหละจังซี่เบิ่ง ใหญ่ดีใดบ่แม่นน้อยๆเด้เต่านี่ หลายโตจนว่าเบิ่งมันลอย คนขึ้นขี่ได้อ่ะถ้ามันให้ขึ้น <laughs> อันนี้เบิ่งบรรยากาศเนาะ ภายในก็สิประมาณนี้แหละเบิ่ง มีทั้งเต่ามีทั้งหยังหลายอย่างหลายแนว นี่สิพาเบิ่งเนาะถ่ายเบิ่งนี่ มีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านำ เพิ่นมาเบิ่งเนาะ บรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ นี่บรรยากาศพี่น้อง อันนี้คือจะป้ายยังวะ บ้านเฮาก็เชื่อนปลากดแล้วนี่ <laughs> โตคือปลากดแต่แต่เขาว่าปลาสลามเนาะ ปลาฉลามหน่อยบ่ <laughs> บ้านเฮากับปลากดแล้วต้มส้มแล้วเจ้านี่ พอดีแซ่บเลยแล้วทำนี่เนาะ ต้มส้มปลากด <laughs> แต่เขาว่าปลาฉลามเนาะ เบิ่งปลาลายงามงามพี่น้อง จักปลาหยังตะปลาหยังเนาะ สารพัดปลาก็เฮ็ดงามแฮง เป็นตู้เป็นตู้กระจกอย่างที่หลายคนเขาเบิ่ง มีหอกปู ปูอย่างปูนาบ่ ปูนาหรือปูทะเลพี่น้องเบิ่งนี่นะนี่คือปูนาเฮานี่ ปูอยู่กับป้า <laughs> สิบ่กัดกันตายสิบ่ล่ะ บรรยากาศ นี่ถ้าถ้าเลาะๆเบิ่งเนาะ ปลาสีงามคักคือหยังนะเบิ่งอ่ะ อืมเขาเลี้ยงนะแต่มาพ้ออยู่บ้านเฮาก็ไปต้มป่นแล้วเจ้า ทางหน้าเขาเลี้ยงให้คนเบิ่ง อยู่บ้านเฮาปลางามๆเนี่ยไปปิ้งไปต้มไปแกงนะเจ้า ใส่ใบมะขามอ่อนก็แซ่บไปแล้วว้าย บ่อยากนึกภาพอ่ะ นี่เบิ่งปลา ตัวใหญ่คักนี่ปลาเค็งนี่ เมื่อแต่ปลาเค็งเนี่ยมันใหญ่คักใหญ่แน่แต่เบิ่งในกล้องบ่ค่อยใหญ่ตัวจริงเนี่ยโอ้โห อุ้มบ่ขึ้นดอกคนเดียวอ่ะ ปลาหมอเขาเอิ้นปลาหมอเขาเอิ้นปลาเค็งเนาะ <laughs> บรรยากาศที่สิเบิ่งเนาะปลาเขาเขียนไว้มีปลาหยังปลาหยังแน่เนาะ ก็ถ่ายเป็นรูปแล้วก็เขียนไว้หั่นเนาะ มีหลายปลาแห่งอยู่นี่ เบิ่งมีสารพัดปลาเนาะ แต่บ่ฮู้ดอกคือปลาหยังแต่ปลาหยัง รู้จักแต่ปลาดุกกับปลาคอแหละพี่น้อง <laughs> มาหลายปลาเกินเนาะบ่ฮู้ปลา อืมจะเป็นตู้เป็นตู้ ปลาน้อยๆนี่ก็บ้านเฮาก็ปลาซิวแล้วปลาน้อยๆนี่ ปลาซิวปลาขับคองไม่ใช่แล้วแต่นี่จักปลาหยังเนาะ มาโตสีงามคักคือหยังนี่ บรรยากาศเลาะๆเนาะเฮาก็สิบ่มีทางไปแล้วก็สิ ใกล้สิออกแล้วนี่เลาะไปเลาะมานี่ก็ สิเบิ่งหยังเนาะวนหน้าวนหลังนี่พาไปเบิ่งอื่นอีกสิมีคลิปต่อไปอีกเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่สามเนาะ ที่มาระยอง ก็มีโอกาสได้มากก็ถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหลายๆเนาะไว้เบิ่ง ไว้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้คลิปที่สามที่เราได้มาระยอง ไปถ่ายเป็นคลิปเป็นคลิปให้เบิ่งเนาะเป็น อี พี อี พี นี่อันนี้คือทางขึ้นแหละที่เอามามีทางขึ้น พอได้เบิ่งแล้วก็ย่างขึ้นนี่เลยนี่สิพาเบิ่งวิวอีกเนาะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ นี่เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเบิ่งเต่าใหญ่เนาะกลับมาบังเก่ามาเบิ่งเต่าบังเก่าเต่าใหญ่ก่อนสิขึ้นไปเนาะแวะมาเบิ่งเต่าบ่เคยเห็นเต่าใหญ่ปานนี้พี่น้องเลยจะกลับมาเบิ่งอีกเนาะมีทั้งเต่าทั้งปลาอยู่นำกันมันบ่กินกันบ่ไอ้ที่ถ้าเบิ่งเต่ามันลอยผ่านเนาะอันนี้ปลาบ่แม่นเต่านี่มาแล้วมาแล้วว้าวโอ้เบิ่งมันลอยนะนึกว่าปลาวาฬ <laughs> เดี๋ยวจะมีมาอีกพี่น้องเดี๋ยวถ้าดักเบิ่งเบิ่งนี้เลยนี่เห็นตัวมันว่าว่ามันบินนึกว่าแตนกบินเนาะบินทีหนึ่งลอยได้ใกล้แท้มาเต่ายังกระเดกกระดอแท้โคตรพ่อโคตรแม่เต่าบ่ <laughs> นี่สองตัวมันสิชนกันว้ายบึ้งเต่าชนกันพี่น้อง <laughs> เคยเห็นแต่รถชนกันอันนี้เต่าชนกันอืมบรรยากาศตอนนี้เขาก็ย่างขึ้นแล้วเนาะเบิ่งหมดชื่ออย่างชื่อแน่เราก็ย่างขึ้นย่างเลาะขึ้นมาสิออกข้างนอกแล้วตอนนี้อืมย่างขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็ฮอดทางออกแล้วพี่น้องคนก็กำลังหลายเนาะช่วงนี้เราก็สิออกไปบ่งอื่นเลยแหละแต่จะมีคลิปต่อไปให้เบิ่งเนาะว่าเราไปบ่งใดแน่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิไปบ่งใดแน่เนาะนี่เป็น อี พี ที่สามเนาะที่ถ่ายเป็น อี พี อี พี มาระยองคลิปนี้มีสี่ อี พี พี่น้องที่เบิ่งมีหกปิ้งแม่ปิ้งทะเลนี่เบิ่งตัวดำๆนี่ปิ้งทะเลนี่ปิ้งกับป้ายนำกันพี่น้องอืมเอาตัวดำๆนี่ปิ้งได้นี่บ่แม่นปิ้งเบาบ้านเฮาได้ปิ้งทะเลเป็นคนเป็นคนเนาะตัวยาวส่ำงูอะปิ้งมันยังกระเดกกระดอเลยอืมปลาก็หลายแน่เนาะปักปลาหน่อยนี่เราก็ย่างออกมาข้างนอกแล้วเนาะเราก็สิออกไปแล้วล่ะออกมาปิดคลิปพี่น้องกับพาเราเลาะเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะก่อนทางเข้านี่แหละสิประมาณนี้เนาะช่องหน้าช่องหลังอยู่มีอย่างแน่ในน้ำบรรยากาศทางออกพี่น้องอืมประมาณนี้แหละพากันย่างเลาะเลาะเบิ่งข้างนอกก็จะมีรูปปั้นป้าอย่างงี้เนาะจะเขาเอิ้นอิหยังล่ะบ่นี่สถานอิหยังสถานสถานแสดงสัตว์น้ำหรือว่าจังใดนี่แหละสถานแสดงสัตว์น้ำนี่แหละผมก็ลืมชื่อเลยพี่น้อง มันก็สิเป็นตู้กระจกกระจกเนาะไว้ให้คนเขาไปเบิ่งปลาเนาะ มันก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะแดดก็สิร้อนแน่แล้วล่ะ เราก็พากันย่างเลาะหน้าเลาะหลังอยู่นี่แหละเนาะอืม จากทางไปพี่น้องเราก็สิ ไปเบิ่งบ่อนอื่นอีกแต่สิ อี พี ต่อไปสิพาไปเลาะ ไปบ่อนอื่น อี พี ต่อไปสิพาขึ้นเขาเนาะพี่น้องไปเขาอีหยังนี่แหละเดี๋ยวรอลุ้น เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะว่าสิไปเขาอีหยังจุดชมวิวคือกันนั่นน่ะก็ แบบว่าริมทะเลคือกันนั่นน่ะก็ได้สิเป็นชมวิวเนาะชมวิวนี่แหละอืม พ่อก็ลิ้นฟันกันอยู่พี่น้องโอ้ย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหล้วเนาะใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เฮามันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะว่าก็ลิ้นติด